สวัสดีครับ ผม พบความแปลกครับของการท่องสูตรคูณครับที่ท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆครับ สังเกตดูนะครับว่าเวลาเราท่องสูตรคูณน่ะพอถึงตอน 2แม่2นะ2พอถึง2 9 18แต่พอขึ้น2 10จะต้องมีคำว่าเป็นครับ2 10เป็น20เราจะพูดอย่างนี้ทุกแม่เลยนะครับผมจะท่องให้ฟังก่อนนะครับถ้าจะไม่เข้าใจกันนะครับจะมีคำว่าเป็นเกิดขึ้นมาได้ยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ ดูนะครับ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20เห็นไหมครับคำว่าเป็นเพิ่มมา2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24ลองทดสอบกับแม่อื่นดูนะครับว่าจะมีคำว่าเป็นเกิดขึ้นหลังจาก ถึง10คูณ10หรือเปล่านะครับลองนะ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30เห็นไหมครับ31เป็น33 32เป็น36แปลกไหมครับ
ถ้าไม่มีเป็นมันไปไม่ถูกเลยนะ
ลองดูแม่9นะจะมีคำว่าเป็นไหมครับลองดูครับ9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 3 6 9 5 4 5 9 6 5 4 9 7 6 3 9 8 7 2 9 9 8 1 90เป็น90ครับ91เป็น92เอ้ย91เป็น99 92เป็น108อ้าวทำไมต้องมีคำว่าเป็นครับ ลองแม่12แม่สุดท้ายที่เราฝึกกันเลยครับว่าจะมีคำว่าเป็นเกิดขึ้นเองไหมครับ12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9 108 12 10เป็น มีคำว่าเป็นครับ12 10เป็น120ใช่ไหมครับ12 11เป็น122 12 12เป็น144ครับก็ เป็นความแปลกที่ผมค้นพบขึ้น เมื่อไหร่ผมก็จำไม่ได้แต่ผมแปลกตรงที่ว่าทำไมพอถึง10ปุ๊บจะต้องมีคำว่าเป็นต่อท้ายนะครับ ลองไปหาคำตอบกันดูนะครับหรือไม่ก็ลองท่องกันเล่นๆดูนะครับว่าจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ